สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็กลับมาที่เซิร์ฟเวอร์จีนกันอีกแล้วเนาะกับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองห้าจุดหกจุดศูนย์ นะครับ เนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วเนาะเราก็จะมาสำรวจกันว่าเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ผมไปดูในช่องนอกแล้วนะก็มีอัปเดตเข้ามาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับพวกบล็อกพวกบล็อกที่เป็นบล็อกระบบอ่ะก็คือจะอัปเดตเข้ามาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกสไลด์หรือว่าจะเป็นพวกบล็อกท่อส่งไอเทมต่างๆนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบเอออยากเข้ามาดูมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองแปลด้วยนะครับว่าไอเทมชิ้นนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับโอเคเข้าเกมกันเลยดีกว่า เข้ามาในเกมแล้วนะครับเหมือนเซิร์ฟไทยไหม ไม่เหมือนแน่นอนนะครับก็เพราะว่านี่คือเซิร์ฟจีนเดี๋ยวผมจะกดไปที่เริ่มเกมนะครับเดี๋ยวในร้านค้าเดี๋ยวเอามาแยกคลิปอีกทีนึงแล้วกันเนาะแล้วก็เซิร์ฟจีนนี่น่าจะมีหลายคลิปอยู่นะครับมา ไปที่แก้ไขไปที่สุ่มนะครับกดเริ่มเกม เข้ามาแล้วอันนี้คือในเกมเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ เป็นแบบนี้เลย ค่อนข้างดีนะ ลื่นเลยล่ะนะครับตอนนี้คือรู้สึกถึงความลื่นมากเซิร์ฟจีนในตอนนี้นะครับแต่เซิร์ฟจีนเนี่ยจะปรับการตั้งค่าพวก dynamic ไม่ได้นะครับผมลองเข้ามาดูแล้วเนาะก็คือ เอ่อตั้งค่า dynamic จะไม่มีนะครับมันจะเป็นเหมือนตั้งค่าปกติเหมือนแต่ก่อนอะที่เซิร์ฟไทยใช้อยู่อะ แต่เซิร์ฟไทยตอนนี้จะมีตั้งค่าที่ละเอียดยิบย่อยกว่านี้เนาะแต่เซิร์ฟจีนจะตั้งได้แค่นี้นะครับนี่ นี่คือเซิร์ฟจีนนะอุ๊ยอะไรฟ้าฟ้า อะไรเนี่ย เห็ดเหรอ อันนี้คือเห็ดนะครับเหมือนเห็ดอะ เออเห็ด เห็ดมีอีกไหม นี่ไงอีกต้นหนึ่ง คือเห็ดอะไรเอ่ย อุ๊ย ตรงนี้มีสองต้นเลย เห็ดอะไรสักอย่างหนึ่งอะขึ้นกับบล็อกแรกตัวเนี้ย อืมตรงอื่นไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ จริงด้วยนะครับมันขึ้นกับบล็อกแร่ตรงเนี้ยแร่แบบเนี้ย เป็นแร่น้ำแข็งที่ติดไฟเนาะนี่ไงเห็ดตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองอ่านดูนะว่าเห็ดตัวนี้มีชื่อว่าอะไรเห็ดตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเห็ดเรืองแสงนะครับ เพื่อที่สามารถเปล่งแสงได้จะปรากฏบนเหมืองพลังงานควบแน่นและสามารถปลูกบนบล็อกพลังงานนะครับ ก็ บล็อกตัวนี้เป็นบล็อกพลังงานเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ บล็อกตัวนี้นะครับมีชื่อว่า condensate นะครับ อืมสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงและสามารถขุดได้อย่างรวดเร็วใช่น้ำแข็งที่ติดไฟได้ในเซิร์ฟไทยไหม ตัวเนี้ย น่าจะใช่นะน่าจะอันเดียวกันนะครับแต่อันนี้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะอืม เนี่ยน่าจะเป็นน้ำแข็งที่ติดไฟได้แหละแต่เห็ดมันขึ้นกับบล็อกนี้นะครับเป็นเห็ดเรืองแสงนะ อืม เนี่ยเห็นไหม เซิร์ฟจีนลื่นมากเลยตอนนี้ <laughs> ไม่รู้จะเห็นเหมือนผมหรือเปล่าแต่โอเคนะเซิร์ฟจีนตอนนี้คือลื่นนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็จะขึ้นตามแร่พวกเนี้ย โอเค เรามาดูของใหม่ของเรากันดีกว่านะครับ สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือ ของในกระเป๋านั่นเองนะครับ อู้ เยอะ เยอะเลยล่ะ กับบล็อกระบบนะครับ พวกบล็อกสไลด์ บล็อก ท่อส่งไอเทมต่างๆนะ สัตว์เองก็ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เห็นสัตว์ใหม่นะครับ เพียงแต่ว่าบล็อกระบบไฟฟ้าหรือว่าบล็อกระบบต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปเนาะ รถไฟยังเหมือนเดิมนะครับ อะไรบ้างเนี่ย เยอะมากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะลองอ่านดูนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นชื่อซ้ำหลายๆอย่าง คิดว่าน่าจะเป็น น่าจะมีแหละ เพียงแต่เขาเปลี่ยนรูปแบบของบล็อกไปนะครับ ไม่เป็นแบบเดิมเนาะ ไอเทมชิ้นนี้นะครับ มีชื่อว่า Star Energy Oscillator นะ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Boost Sing หนึ่ง Boost Sing หนึ่ง นะครับ อ่า ไอเทมชิ้นนี้นะ ตัวนี้มีชื่อว่าอะไร เครื่องกำเนิดสัญญาณนะครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวรับสัญญาณนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวส่งสัญญาณ อ๋อไม่ใช่นะครับ ตัวแยกวิเคราะห์สัญญาณนะ แกนยักษ์ คิดว่าน่าจะเหมือนเซิร์ฟไทยแหละ ผมว่า บล็อกวางไข่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแผ่นอันนี้อะ แผ่นพิมพ์เขียวอะ อ๋อไม่ใช่ นี่ชิปคำสั่งนะครับ เดามั่วไปเรื่อยอะ อันนี้เป็นแป้นเหยียบนะครับ แผ่นไวต่อแรงกด โอเค เป็นแป้นเหยียบนะ พวกนี้นะครับ อันนี้ล่ะ เครื่องเปรียบเทียบพลังงานนะครับ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย อะไรอะ Star Power Beacon นะ ตัวนี้คือ Star Beamer ตัวนี้ก็ มันอ่านว่าไม่ใช่ประตูอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร อันนี้ไม่แปลให้นะ เป็นบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ สามบล็อกนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ อันนี้มีชื่อว่าตัวแยกพลังงานดาวนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวหน่วงพลังงานดาวนะ ตัวนี้น่าจะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์กดอ่ะ อ่า สวิตช์จริงๆด้วยนะครับ สวิตช์เฉยๆเลย อันนี้ปุ่มกดทับแง้มๆ ปุ่มที่แปะกับฝาผนังอะ ปุ่มสัมผัสนะครับ สองปุ่มนี้เลย Star Energy Blocker อะไรเอ่ย เป็นภาษาอังกฤษนะ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เคาน์เตอร์พลังงานดาวนะครับ แขนหุ่นยนต์นะครับ แขนหุ่นยนต์เหรอ ตัวนี้แขนหุ่นยนต์เหรอ แขนหุ่นยนต์เปลี่ยนไปนะครับ แขนหุ่นยนต์เปลี่ยนไป แขนหุ่นยนต์ผลักดึงนะครับ ตัวนี้ ท่อรวบรวม ท่อรวบรวมเหรอ ท่อส่งใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นท่อส่ง อันนี้ท่อส่งนะครับ อันนี้ท่อรวบรวม อันนี้คืออะไร ท่อตรวจจับ ตัวนี้ล่ะ Supercharger Star แล้วก็อีกอันหนึ่ง อัลกอริทึมพลังงานดาว อุปกรณ์ขว้างปานะครับ อันนี้เหมือนรางรถไฟ โหนดวงโคจร โหนดวงโคจรนะ อันนี้มันแปลอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่ ก็อันเดียวกันเลยนะ ก็คือรางรถไฟที่เป็นพลังงานใช่ไหม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ล่ะ ใบไม้ โอเค มันแปลมั่วนั่นแหละ เอาง่ายๆก็คือสปริงนั่นเองนะครับ อ่า เป็นสปริงกระโดดที่เราใช้กันอยู่ในเซิร์ฟไทยตอนเนี้ย ตัวนี้ อ๋อ โอเค รู้ละนะ ตอนนี้มันแปลมาว่า tokenizer ลบนะครับ เอาง่ายๆนะ สามบล็อกนี้คืออะไรก็น่าจะรู้นะครับ ก็คือบล็อกลบ บล็อกบวก แล้วก็บล็อกสไลด์นะครับ ก็คือเป็นบล็อกทำลิฟต์นะ ตัวนี้ก็แกนหมุนนะครับ ลูกบาศก์แกนหมุนนะ บล็อกการเหนี่ยวนำ ตัวนี้นะครับ บล็อกเซนเซอร์อินฟราเรดนะ เซนเซอร์วัดแสง อันนี้ก็เป็นประแจปกติเลย อ่ะฮะ จิปาถะมีเพิ่มเข้ามาเนาะ ในช่องจิปาถะมีเข้ามาใหม่ สามสี่ อย่างนะครับ ห้า อย่างเนาะ อ่ะลองดูของอย่างแรกก่อนเลย น่าจะเป็นประตูแหละตัวเนี้ย ประตูกุญแจนะครับ อันนี้ล่ะ อะไรอ่ะ มันบอกว่าหลอดฟูออเลสเซนเห็ดนะ ก็ทำจากเห็ดเรืองแสงแล้วก็บล็อกไม้นะครับ เป็นเหมือนตะเกียงหรือเปล่านี้ก็ไม่แน่ใจลองดูนะ โคมไฟเห็ดหินเรืองแสง โอเค เป็นน่าจะเป็นโคมไฟนะครับ เป็นโคมไฟอยู่แล้วล่ะนะ ตามชื่อเลย เดี๋ยวลองดู ตัวนี้เป็นคริสตัลพลังงานดวงดาวนะ ตัวนี้ล่ะ สำคัญนะครับ อะไรคือสำคัญ กุญแจนะนะ กุญแจที่สามารถเปิดประตูกุญแจได้ น่าจะใช้คู่กับตัวนี้ อ่า โอเค เป็น น่าจะมีระบบแบบล็อกบ้านอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ มีกุญแจบ้านอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ โอเค หมดแล้ว น่าจะหมดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ เป็นรูปร่างแปลกๆ บล็อกแกน teleport นะครับ อืม เป็นเครื่อง teleport หรือเปล่านะ น่าจะเป็นบล็อก warp แผนที่เลยมั้ง อืม โอเค อันนี้เป็นโคมไฟลองดู โคมไฟ อืม ไฟหิน ปรับเป็นโหมดกลางคืนดูซิ อืม เป็นโคมไฟนะครับ นี่เห็นไหม เพราะว่าเห็ดพวกนี้มันเรืองแสงได้ใช่ไหมอ่า เดี๋ยวลองดู นี่ไงเห็นไหม เห็ดเรืองแสงนะครับ มีแสงจริงด้วยนะครับ เป็นเห็ดที่มีแสงนะ ลองตีดูว่าใช้อะไรตีได้บ้าง อุ๊ย โอเค ค้างเลย มือตีได้นะครับ วางกับไอ้นี่ได้นะ วางกับพื้นได้ เอามาตั้งไว้หน้าบ้าน เป็นโคมไฟ <laughs> หรือว่าจะเอามาคราฟเป็นโคมไฟก็ได้นะ จะสว่างขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ สวยไหม สวยแหละนะ อุ๊ย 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 ปรับโหมดก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเหยื่อของคนป่านะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ที่น้องได้นะครับ ก็พามาดูในเซิร์ฟเวอร์จีนเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็มีของอัปเดตเข้ามาเยอะมากนะ ก็เป็นบล็อกที่เปลี่ยนรูปแบบไป แล้วก็น่าจะมีบล็อกใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็ลองดูได้เนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คลิปหน้าก็ยังอยู่ในเซิร์ฟจีนนะ ก็จะลองเล่นบล็อกระบบดูสักระบบหนึ่งแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อใจผมด้วยนะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ